ครับ
ขวาด้วยครับ ขอบคุณครับ
พี่ๆทุกคนนะฮะ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ ได้ครับ ผมไม่กล้าเดินหนีพี่ๆครับ
สาวๆก็อยากจะ
โอ้ยพี่ตุ้ย
เรียกครับ ดีครับอา เขายังไม่เอาใช่ไหม
ยัง เดียวเดียว
เอ๊ะที่ไปเกาพายเหรอวันนี้
วันนี้ทำไมเป็นรอยอย่างเงี้ย
รถใครอ่ะ
รถเราพี ใจเย็นๆครับ
แสง
ใจเย็นๆครับ
เขาจะแสงนู้นครับ
รอแสงหน่อย ไม่ใช่ตุ้ยที่แสงมันจะตุ้ยมองเห็นป่ะ แล้วหันหน้ามานี่
เอาแล้ววะ
หมดแล้ว
เดี๋ยวให้เขาถ่ายก่อนก็ได้
ตุ้ยตุ้ย
ขอเถิบมาด้านนี้เลย
ตุ้ยตุ้ยตุ้ยบอกแฟนคลับไปถ่ายกันก่อนเดี๋ยวผมไปถ่าย
ใครแฟนคลับ
มันบังแสงอยู่
ใครแฟนคลับ
ครับช่วยหลบแสง
เออ
บานนี้
เพื่อความหล่อ
เพื่อความหล่อ
เดี๋ยวตัวรอ
นะครับ
ตุ้
ยครับ
หันข้างทางนี้พี่ โอเคแล้วมองอย่างนี้ตุ้ยมอง
ลำเลย
ตุ้ยสายตานิดนึงตุ้ยครับ ดีครับหนึ่งสอง
เลยอุ้ย
อะไรวะ
แล้วผมขอโทษ
ใครที่ละ
ไม่ได้ทำอะไรนะพี่
เฮ้ยอย่าโมโหนะ ยังไม่ได้เริ่มถ่ายเลยขอถ่ายสักรูปก่อน
คนแก่ๆอย่า
ดีครับหนึ่งสอง
โทษนะคะ
มา
อ๋อ คือเท่ๆเข้มๆตุ้ยปิดไปอีกปิดหันหลังให้อาเลยหันหลังให้อาอีก
เออเอาเดี๋ยวตีเป็นรอบให้นะครับ เดี๋ยวรอบแฟนคลับกับรอบนักข่าวนะครับ
อย่างนั้นจ้ะแล้วตุ้ยบิดไหล่นิดนึงโอเคอย่างนั้นแล้วหันแค่นี้พอ
เราไปสามป้าก่อนได้ป่ะ
นี่
โอ้แม่งเข้มว่ะ ผิวนี่ ไอ้น้อง ถ้าเกิดมันหล่นลงใส่ต้นตีนมึงทำไง
ต้องใจ จะเจ็บประเด็น
มันไม่เจ็บธรรมดา
ไม่เจ็บ
แม่ง
มีสิทธิ์จะ
ธรรมดา
ติดรถนุ่นคัน
เจ็บไม่ใช่เสีย
เกียรติกมลครับ
พร้อมด้วยนั่นละมันถึงจะ ดีนิ่ง
โอ้โห
เขาเล่นไปไหนกันมัน
โอเคเลยพร้อมตุ้ยความได้นี่ไม่ตุ้ยต้องโยกตัวเข้าโอเคแล้วบิดไหล่ไปทางนู้นนิดนึง
แม่งเห็นรถเลย เห็นรถคันนึง
อย่างนั้นแล้วมองอาด้วย
ให้มันเดินมา
ก้มหน้านิดนึงตุ้ยโอเค
โอ้โหเยี่ยมเลยอย่างนี้แหละมา
1 2ตุ้ยมองก้มอีกตุ้ย มองตีเรียนิดๆดี
เฮ้ยว่างๆไป
ปล่อยปากตุ้ย
ครับค่าน้ำมันเท่าไหร่
ดี
ไอ้ข้างนี้ไอ้น้องอย่าไปบังรีเฟกอันนี้สิแสงมันมาทางนี้ ทางนั้นน่ะหลบ
ดี
ทางนี้ หลบเลยอ่ะ
ผมได้ละ
หลังมัน
ได้ข่าวว่าไปโดนแล้ว
โอเคพอไม่ใช่แล้วมันมีรถจอดอยู่คัน โอเคครับ ผิวเดิมเลย ได้ครับ เดี๋ยวนะ
น้องลุมเลยพี่
เดี๋ยวนะครับ1 2เดี๋ยวเว้ยมีคนเดินข้างหลัง โอเคครับโอเคครับได้ครับ มือ
ตรงนี้ขึ้นผมมัน
เออ
ช้าช้าเดี๋ยวท้องไว้ก่อน
ตรงผมคล้ายๆนกแก้ว
พี่ก้อยอยากท้องอยู่แล้ว
ได้ครับดีครับ1 2ตาเลย ได้
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคครับ
เดือดร้อน
ดีตุ้ยไปปากนิดนึงปล่อยสบายสบาย